เอาใจใส่ กินผักผลไม้ กินไข่กินนม กินปลาแทนชา กินข้าวกินขนม อบรมเรื่องกิน เออาให้ดอกไม้ตัวเอง ดอกไม้ตัวเองค่ะ เอดอกไม้ตัวเอง เรื่อง เรื่องอะไรคะ เรื่องอะไร ยาเสพติด ให้โทษ อ่า เด็กๆ เริ่มเล่นเลยค่ะ เอาเรียงให้ถูกนะคะ ยาเสพติดอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนคะ อ่ายาเสพติด ยาเสพติดมีอะไรบ้างคะ
มีไฟฟ้า
อ่า มีบุหรี่ไฟฟ้า มีอะไรอีก
เอาให้ต่อแล้ว
มีอะไรอีกคะ
มีเบียร์
มีเบียร์ มีแอลกอฮอล์ มีเหล้า มีอะไรอีกคะ
มีสูบบุหรี่
อะไรมันคืออะไรคะลูก ใบกัน
ใช่
ใบกันชา อ่า วางไว้ วางไว้ เด็กๆ รู้ไหมว่าโทษของ บุหรี่ไฟฟ้า คืออะไรคะ
วาง
บุหรี่ไฟฟ้าทำให้เป็นโรคอะไรเอ่ย
โรคเมา
บุหรี่ไฟฟ้าทำให้เป็นโรคมะเร็ง อ่า มะเร็ง
นี่หนูก็เห็นตอนตอนตอนเข้าแถวว่าหนูก็เห็นอยู่นะคนรักเลงอ่ะ
อืม ต่อไป ใบกัญชา
อยู่ตรงเข้าแถวว่า
ใบกัญชา เอากัญชามาต้ม ทำให้ ทำให้เป็นยังไงคะ กัญชา คนที่เสพกัญชาเป็นยังไง
เมา
พูดรู้เรื่องไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เรื่อง อ้าว เหมือนจะประสาทหลอนเลยใช่ไหม ดีไหมคะ ดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดีเลย แล้วอะไร ถูกค่ะ อะไรมีประโยชน์ อ่ะ ให้ดอกไม้ตัวเอง อ่า ให้ดอกไม้ตัวเอง แล้วอะไรมีประโยชน์คะ อาหาร อันนี้คืออะไรคะ
มันไม่มีประโยชน์
อ่า พะโล้ อีกอันนึงอะไรเอ่ย
ทอดแฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์
อันนี้ นมด้วย
โอเค
กับไข่ดาว
มีประโยชน์มาก
นี่ผักผักผักด้วย
ค่ะ
ครูเพราะว่ามันต้องจับคู่เหรอคะ เอาเร็วๆไปบุรีไม่ใช่ ฮีโร่ไม่ต้องช่วย ไปไว้ไหน ฮีโร่ ฮีโร่ไม่ต้อง ไม่ใช่แล้วไม่ได้ไม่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 ต้องทำไม่ต้องทำฮีโร่เขาเริ่มหมดสิทธิ์แล้ว เฮ้ยถูกไหมโอเคไปไปไปฮีโร่จับข้างหลัง
อ้าว ถูกไหม ถูกไหม ถูก อ้าว ให้ดอกไม้ตัวเองอ่ะกลุ่มนี้ให้ดอกไม้ตัวเอง แบงค์
เหลือสามคนที่ยังไม่ได้เล่นแล้ว